เปาหนอมพร้อมฟ้องกลับสมยศ หลังศาลยกฟ้องคดี ขู่ระวังไม่มีเวลาบริหารบอลไทย ถนอม บริคุต อดีตผู้ตัดสินฟีฟ่าชื่อดัง พร้อมฟ้องกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล หลังศาลเพิ่งยกฟ้องคดีที่ถูกกล่าวหา ขู่ระวังไม่มีเวลาทำงาน โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เพจปีบางปะกงได้เปิดเผยว่า ศาลแขวงพระนครเหนือ สั่งยกฟ้องเปาหนอม ถนอมบริคุต อดีตผู้ตัดสินฟีฟ่าชาวไทย ในคดีที่ถูกพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ยื่นฟ้องตามมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยกล่าวหาว่าจะไปก่อเหตุที่สมาคม โดยการซุ่มวางระเบิด ทำให้เกิดความรำคาญ และสร้างความตกใจกลัว นอกจากนี้ เปาหนอมยังเผยถึงคดีที่ถูกบิ๊กออสยื่นฟ้องอีกด้วยว่า คดีนี้เขาโดนหมายเรียกรวมแล้วกว่า ยี่สิบ ครั้ง แต่สุดท้ายศาลก็ยกฟ้อง พร้อมยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหา และยังบอกอีกว่าถ้ามีผู้สนับสนุนให้สู้คดีกลับ เขาก็พร้อมฟ้องกลับแน่นอน ถนอมบริคุตยังทิ้งท้ายอีกว่า ตอนนี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย น่าจะมีคดีอยู่เยอะ และคดีของเขาก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งอาจทำให้ไม่มีเวลาบริหารฟุตบอลทีมชาติไทยก็ได้